คุณผู้ฟังครับ ทุกครั้งที่โลกเผชิญจุดเปลี่ยนทางเศรษฐกิจ มักเริ่มจากคำประกาศเพียงไม่กี่คำของผู้นำคนหนึ่ง และคราวนี้คือคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ที่สั่นสะเทือนทั้งวอชิงตันและตลาดโลก เขากลับมาอีกครั้ง พร้อมคำมั่นว่าจะทำให้อเมริกายิ่งใหญ่อีกครั้ง แต่ในเชิงเศรษฐกิจสิ่งที่ตามมาไม่ใช่เพียงการฟื้นฟู หากแต่คือการปะทุของสงครามการค้าที่ไม่มีใครอาจคาดเดาได้ว่าปลายทางจะจบลงเช่นไร เมื่ออเมริกากลับสู่แนวคิดปกป้องตนเอง โลกทั้งใบต้องรับแรงสะเทือน คำถามคือ การสร้างกำแพงภาษีครั้งใหม่ จะทำให้อเมริกายิ่งใหญ่ขึ้นจริง หรือทำให้โลกทั้งใบต้องสั่นสะเทือนซ้ำอีกครั้งหนึ่ง หลังปี 2025 เศรษฐกิจโลกยังไม่ทันฟื้นตัวจากแผลลึกของเงินเฟ้อและสงครามในยุโรป สหรัฐภายใต้การนำของทรัมป์กลับเริ่มตั้งด่านใหม่ทางเศรษฐกิจ นโยบายภาษีนำเข้าเพิ่มขึ้นต่อสินค้าจีนกว่า 60% ภาษีต่อโลหะจากยุโรปและเอเชียเพิ่มขึ้นอีก 20% และนั่นคือสัญญาณที่บอกว่าสงครามการค้าไม่ได้จบลงในสมัยแรกของทรัมป์ หากแต่กำลังจะเริ่มต้นรอบใหม่ที่มีเดิมพันคืออนาคตของระบบโลกเสรี สหรัฐพยายามอ้างว่าการปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศคือการคืนศักดิ์ศรีให้แรงงานอเมริกัน แต่ผลที่ตามมาคือราคาสินค้าพุ่ง ค่าใช้จ่ายครัวเรือนสูงขึ้น และความเชื่อมั่นผู้บริโภคลดลงอย่างต่อเนื่อง ตัวเลขจากสำนักงานงบประมาณสหรัฐระบุว่า GDP ในไตรมาสแรกของปี 2025 ลดลง 0.3% ขณะที่อัตราเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูงกว่า 3% ต่อเนื่องหลายเดือน ภาพมหภาคจึงเริ่มชัดขึ้น สหรัฐใช้นโยบายเศรษฐกิจแบบแยกขั้วเพื่อฟื้นตัวในประเทศ แต่กลับสร้างความปั่นป่วนในระบบโลกที่ต้องพึ่งพาการค้าเสรี ทรัมป์ไม่เพียงมองเศรษฐกิจในเชิงตัวเลข เขามองมันในฐานะยุทธศาสตร์อำนาจ สงครามการค้ากลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง การขึ้นภาษีสินค้าจีนคือการส่งสัญญาณกดดันปักกิ่ง ขณะเดียวกัน การยกเลิกข้อตกลงการค้ากับพันธมิตรเดิมในยุโรป คือการสั่นคลอนโครงสร้างของโลกเสรีนิยมตะวันตก จีนตอบโต้ด้วยการกระตุ้นตลาดในประเทศ ลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ และเร่งขยายการค้าในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ยุโรปเริ่มหันกลับไปมองตนเองว่าจะยังเชื่อมั่นในพันธมิตรอเมริกาได้อีกหรือไม่ ส่วนรัสเซียเลือกเงียบแต่จับตามอง เพราะยิ่งสหรัฐกดดันจีนมากเท่าไหร่ ช่องว่างทางยุทธศาสตร์ระหว่างมอสโกกับปักกิ่งยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้นเท่านั้น โลกกำลังเข้าสู่ยุคหลังเสรีนิยมที่ประเทศมหาอำนาจไม่ต้องการรักษากติกาเดิมอีกต่อไป อเมริกาเลือกใช้เศรษฐกิจเป็นอาวุธ จีนเลือกใช้เวลาเป็นเครื่องมือ และประเทศเล็กๆทั่วโลกคือผู้ที่ต้องรับแรงกระแทกโดยไม่อาจปฏิเสธได้ คุณผู้ฟังครับ ในอีกฟากหนึ่งของโลก ไทยและอาเซียนไม่ได้อยู่ในสนามรบโดยตรง แต่แรงสั่นสะเทือนจากสงครามการค้านี้กำลังเคลื่อนเข้ามาอย่างช้าๆ ราคาวัตถุดิบนำเข้าจากจีนและสหรัฐเพิ่มขึ้น ค่าเงินบาทผันผวนจากการไหลออกของเงินทุนระหว่างสองขั้วเศรษฐกิจ และอุตสาหกรรมการส่งออกของไทย โดยเฉพาะกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์และยานยนต์ไฟฟ้ากำลังกลายเป็นเหยื่อแฝงของนโยบายภาษีเหล่านี้ ในระดับอาเซียน ประเทศอย่างเวียดนามและมาเลเซียเริ่มได้ประโยชน์ระยะสั้นจากการย้ายฐานการผลิตของบริษัทอเมริกันและจีน แต่ในระยะยาวการแยกขั้วห่วงโซ่อุปทานคือการ supply chain decoupling อาจทำให้ภูมิภาคนี้กลายเป็นสนามรบใหม่ของการลงทุน ที่แต่ละขั้วต่างพยายามช่วงชิงอิทธิพล นี่คือภาพที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อน อาเซียนไม่อาจเลือกด้านได้อย่างง่าย เพราะการค้าแต่ละเส้นทางเชื่อมโยงกันลึกเกินไป ไทยส่งออกไปจีนเกือบ 15% ของมูลค่ารวมทั้งประเทศ ขณะเดียวกันการค้ากับสหรัฐก็ยังเป็นตลาดอันดับสอง หากสงครามการค้ารอบใหม่ขยายตัว ไทยจะอยู่ในภาวะที่ต้องเลือกโดยไม่อยากเลือก สุดท้ายนี้ครับ เมื่ออเมริกาปลุกยุทธศาสตร์ปกป้องตนเองอีกครั้ง โลกทั้งใบจะยังเดินต่อไปด้วยแนวคิดร่วมมือได้อีกหรือไม่ หรือเรากำลังเห็นจุดเริ่มต้นของโลกใหม่ที่แต่ละประเทศต้องเอาตัวรอดด้วยตนเอง ไม่ว่าคนอื่นจะล่มสลายหรือไม่ก็ตาม และเมื่อมหาอำนาจเริ่มสั่นสะเทือน ประเทศเล็กอย่างไทยจะยืนตรงไหนในพายุเศรษฐกิจลูกนี้ นี่คือเพียงจุดเริ่มต้น สงครามเศรษฐกิจทรัมป์ทางแยกโลกใหม่ ตอนต่อไปเราจะเจาะลึกหนี้ครัวเรือนอเมริกาที่พุ่งทะลุเพดาน และผลลัพธ์ที่อาจกลายเป็นฟองสบู่ลูกใหม่ของโลกทั้งใบ
คุณผู้ฟังครับ ตอนก่อนเราพูดถึงยุทธศาสตร์แดงดำของโดนัลด์ทรัมป์ที่พลิกโฉมระบบการค้าโลก วันนี้เราจะพาไปอีกชั้นหนึ่งของเกมอำนาจที่เงียบกว่า แต่ร้ายแรงกว่า เพราะมันซ่อนอยู่ในทุกบ้าน ทุกบัตรเครดิต ทุกบัญชีเงินกู้ของคนอเมริกัน หนี้ครัวเรือน นี่คือสงครามอีกแบบหนึ่ง ไม่ใช่สงครามด้วยภาษี แต่คือสงครามของภาระที่กัดกินชีวิตประชาชนทีละน้อย จนกลายเป็นระเบิดเวลาเศรษฐกิจของประเทศ ที่เคยร่ำรวยที่สุดในโลก ในปี 2025 หนี้ครัวเรือนของสหรัฐ พุ่งทะลุ 18.59 ล้านล้านดอลลาร์ สูงสุดเป็นประวัติการณ์ ตัวเลขนี้ไม่ใช่เพียงสถิติทางเศรษฐกิจ มันคือสัญญาณเตือนว่าคนอเมริกันจำนวนมากกำลังอยู่เหนือขีดความสามารถในการใช้ชีวิต หนี้บัตรเครดิตเพิ่มขึ้นกว่า 1.23 ล้านล้านดอลลาร์ หนี้สินเชื่อบ้านทะลุ 12 ล้านล้าน หนี้การศึกษา 1.65 ล้านล้าน และหนี้รถยนต์แตะระดับสูงสุดในรอบกว่า 15 ปี ภาพเหล่านี้สะท้อนว่าการบริโภคที่เคยเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจอเมริกันกำลังกลายเป็นห่วงโซ่เหล็กที่พันธนาการผู้คนไว้กับระบบที่พวกเขาเองไม่อาจหนี คุณผู้ฟังครับ ระบบเศรษฐกิจอเมริกันถือเป็นหัวใจของการบริโภคโลก กว่า 70% ของ GDP สหรัฐมาจากการใช้จ่ายของประชาชน แต่เมื่อแรงซื้อลดลงเพราะภาระหนี้พุ่งสูง วงจรทั้งระบบก็เริ่มสะดุด ธนาคารกลางสหรัฐรายงานว่าอัตราการผิดนัดชำระหนี้บัตรเครดิตพุ่งขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปี บริษัทบัตรเครดิตยักษ์ใหญ่หลายแห่งต้องตั้งสำรองหนี้เสียเพิ่มขึ้นเกือบ 30% ในขณะที่ประชาชนจำนวนมากเริ่มลดการจับจ่าย ซื้อของน้อยลง หยุดผ่อนรถ และแม้แต่ข้ามมื้ออาหารเพื่อรักษาเครดิตไว้ก่อนที่บัญชีจะถูกปิด นี่ไม่ใช่ภาพเศรษฐกิจในประเทศกำลังพัฒนา แต่มันคือสหรัฐอเมริกา ประเทศที่มี GDP กว่า 27 ล้านล้านดอลลาร์ คำถามคือ หากหัวใจของระบบการเงินโลกเริ่มเต้นช้าลง โลกทั้งใบจะยังเดินต่อได้หรือไม่ เพราะเมื่อหนี้ครัวเรือนสูงขึ้น ความเชื่อมั่นผู้บริโภคลดลง บริษัทต่างๆ เริ่มชะลอการผลิต และสุดท้ายการเติบโตทั้งระบบจะหยุดนิ่ง แต่เบื้องหลังวิกฤตหนี้นี้มันไม่ใช่เพียงเรื่องของตัวเลข มันคือกลยุทธ์ของอำนาจที่ใช้เศรษฐกิจเป็นเครื่องมือทางการเมือง ทรัมป์เลือกใช้นโยบายกระตุ้นการผลิตในประเทศ ขึ้นภาษีนำเข้า เพื่อให้โรงงานกลับมาจ้างงานคนอเมริกัน แต่เมื่อของแพงขึ้น เงินเฟ้อสูงขึ้น ค่าใช้จ่ายของคนทั่วไปกลับไม่ลดลง ผลคือ ครัวเรือนต้องใช้เครดิตเพื่อยังชีพ บริษัทบัตรเครดิตและธนาคารกลายเป็นผู้ชนะเงียบที่เก็บดอกเบี้ยสูงสุดในรอบหลายปี อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยของบัตรเครดิตอเมริกันอยู่ที่กว่า 21% ในขณะที่ธนาคารกลางลดดอกเบี้ยเพื่อพยุงเศรษฐกิจ ธุรกิจการเงินกลับใช้ช่องว่างนี้เก็บกำไรจากประชาชน อีกด้านหนึ่งจีนจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เพราะเมื่อเศรษฐกิจอเมริกาเริ่มอ่อนแรง ความต้องการสินค้านำเข้าจากจีนก็ลดลง แต่จีนเลือกตอบด้วยการกระตุ้นการค้าภายใน และเร่งขยายเส้นทางการค้าหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง เพื่อดึงพันธมิตรใหม่มาทดแทนตลาดอเมริกา สหรัฐพยายามกดดันจีนด้วยสงครามภาษี จีนกดกลับด้วยผลนโยบายอัตราแลกเปลี่ยนและการสะสมทองคำสำรองระดับสูงสุดในรอบ 20 ปี นี่คือสงครามเย็นยุคใหม่ที่อาวุธไม่ใช่ขีปนาวุธแต่คือเครดิตและหนี้สิน ในยุโรปภาวะเงินเฟ้อและค่าใช้จ่ายที่สูงทำให้ธนาคารกลางยุโรปต้องตัดสินใจยากระหว่างขึ้นดอกเบี้ยเพื่อคุมเงินเฟ้อหรือ ลดดอกเบี้ยเพื่อไม่ให้เศรษฐกิจถดถอย ทุกการตัดสินใจในวอชิงตันหรือแฟรงก์เฟิร์ตล้วนเชื่อมโยงกันในห่วงโซ่เดียวกันของระบบโลก คุณผู้ฟังครับ เมื่อหนี้ครัวเรือนในสหรัฐขยายตัวผลกระทบย่อมกระจายไปสู่ทุกภูมิภาครวมทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย การนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคของสหรัฐจากเอเชียลดลงอย่างต่อเนื่อง อุตสาหกรรมสิ่งทอเครื่องใช้ไฟฟ้าและยานยนต์ในไทยเริ่มชะลอคำสั่งซื้อ รายงานจากกระทรวงพาณิชย์ระบุว่ามูลค่าการส่งออกไทยไปสหรัฐลดลงกว่า 8% ในไตรมาสที่แล้ว นักลงทุนสหรัฐชะลอการลงทุนใหม่ในภูมิภาคนี้เพราะกำลังซื้อภายในประเทศของตนลดลง ในขณะที่ค่าเงินบาทผันผวนจากแรงเทขายสินทรัพย์เสี่ยงนักลงทุนเริ่มหันกลับไปถือเงินดอลลาร์ ผลที่ตามมาคือแรงกดดันคู่ทั้งด้านการส่งออกและเงินทุนไหลออก ในระยะสั้นไทยอาจมองเห็นโอกาสจากการย้ายฐานการผลิตของบริษัทอเมริกันบางแห่ง แต่ในระยะยาวหากอเมริกายังคงจมอยู่ในหนี้ครัวเรือนความต้องการบริโภคจะยิ่งหดตัว และตลาดใหญ่ที่เคยเป็นความหวังของไทยอาจกลายเป็นทะเลเงียบ อาเซียนจึงเริ่มถกกันถึงแนวคิดการพึ่งพาตลาดในภูมิภาค เวียดนามเริ่มเชื่อมโยงกับอินเดีย อินโดนีเซียเร่งขยายตลาดในตะวันออกกลาง ส่วนไทยยังคงอยู่ในทางแยกว่าจะเลือกขยายความร่วมมือฝั่งใดระหว่างสหรัฐหรือจีน ท้ายที่สุด หนี้ครัวเรือนสหรัฐไม่ได้เพียงเป็นเรื่องของตัวเลขมันสะท้อนถึงจิตวิญญาณทางเศรษฐกิจของอเมริกา ประเทศที่เคยยิ่งใหญ่ด้วยการผลิตและนวัตกรรมกำลังกลายเป็นประเทศที่ขับเคลื่อนด้วยเครดิตและหนี้สิน คำถามคือเมื่อหัวใจของอเมริกาคือการบริโภคแล้วหัวใจดวงนั้นเริ่มอ่อนแรงโลกที่พึ่งพาการบริโภคของอเมริกาจะยืนอยู่ได้อีกนานแค่ไหน และสำหรับไทยเมื่อพายุหนี้จากอีกฟากหนึ่งของโลกเริ่มก่อตัวขึ้นเราจะมีภูมิคุ้มกันพอไหมหากคลื่นลูกนี้ซัดถึงฝั่งเอเชีย นี่คือบทต่อจากยุทธศาสตร์แดงดำและยังไม่จบ เพราะต่อหน้าเราจะเปิดฉากใหม่ของตลาดแรงงานอเมริกันที่ดูเหมือนแข็งแกร่งแต่แท้จริงกำลังแตกร้าว คุณผู้ฟังครับ ในตอนก่อนเราได้พูดถึงฟองสบู่อัตลักษณ์ของหนี้ครัวเรือนสหรัฐที่กลายเป็นระเบิดเวลาทางเศรษฐกิจ วันนี้เราจะขยับเข้าไปใกล้อีกระดับหนึ่งของหัวใจระบบทุนนิยม นั่นคือแรงงาน พลังที่ขับเคลื่อนประเทศมหาอำนาจให้เติบโต หรือทรุดตัวในพริบตาเดียว อเมริกา ประเทศที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของโอกาสและความมั่นคงทางอาชีพ แต่วันนี้เสียงเครื่องจักรในโรงงานเริ่มเบาลง แรงงานจำนวนมากกลับรู้สึกว่าแม้จะยังมีงานทำแต่ชีวิตกลับยากขึ้นกว่าเดิม ตลาดแรงงานสหรัฐกำลังเดินอยู่บนเส้นบางระหว่างความมั่นคงและการหลอกตัวเอง ตัวเลขจากกระทรวงแรงงานสหรัฐช่วงกลางปี 2025 รายงานว่าอัตราการว่างงานยังอยู่ในระดับต่ำราว 3.8% แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้กราฟนั้นกลับเป็นสัญญาณของความเปราะบาง จำนวนตำแหน่งงานว่างลดลงจากกว่า 10 ล้านตำแหน่งในปี 2023 เหลือเพียง 7.2 ล้านในกลางปีนี้ ขณะที่รายได้เฉลี่ยของแรงงานไม่ทันกับอัตราเงินเฟ้อ ค่าเช่าบ้าน ค่าอาหารและค่าพลังงานที่เพิ่มขึ้น บริษัทใหญ่หลายแห่ง โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและพลังงาน เริ่มลดจำนวนพนักงานเพื่อรักษากำไร ส่วนภาคการผลิตกลับเผชิญปัญหาค่าแรงสูง แต่ประสิทธิภาพไม่เพิ่มขึ้น ตลาดแรงงานที่เคยถูกมองว่าแข็งแกร่ง จึงเริ่มส่งสัญญาณรอยร้าวที่อาจลุกลามกลายเป็นวิกฤต การสำรวจล่าสุดของมหาวิทยาลัยมิชิแกนพบว่า ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคอเมริกันร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ 3 ปี ประชาชนจำนวนมากเริ่มมองว่าชีวิตดีขึ้นน้อยลง แม้รัฐบาลจะพยายามสร้างภาพว่าเศรษฐกิจฟื้นตัว แต่ความจริงคือ คนทำงานเต็มเวลาในอเมริกาเกือบครึ่งหนึ่ง ยังต้องกู้หนี้บัตรเครดิตเพื่อจ่ายค่าครองชีพประจำเดือน นี่คือความย้อนแย้งของระบบที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตัวเลขอยู่ดี แต่ความจริงกลับบิดเบือน คุณผู้ฟังครับ ตลาดแรงงานไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐกิจ แต่มันคือเครื่องมือทางอำนาจที่ประเทศมหาอำนาจใช้ต่อรองกันในสงครามเศรษฐกิจ ในสมัยของทรัมป์การฟื้นฟูงานในอเมริกาถูกยกเป็นนโยบายหลักของรัฐบาล แต่การกลับมาของเขาในวาระนี้ เกิดขึ้นในยุคที่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ และระบบอัตโนมัติเริ่มแทนแรงงานคนอย่างจริงจัง คำถามคือ เมื่อเครื่องจักรเริ่มทำงานแทนมนุษย์ ใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ บริษัทอเมริกันใช้โอกาสจากการลดภาษีของรัฐบาลขยายการลงทุนในระบบ AI เพื่อลดต้นทุนแรงงาน ผลคือคนจำนวนหนึ่งมีงาน แต่ไม่มีรายได้พอเพียง อัตราคนว่างงานทางเทคนิคอาจไม่เพิ่ม แต่คุณภาพชีวิตแรงงานลดลงอย่างต่อเนื่อง
จีนเฝ้ามองสถานการณ์นี้ด้วยความได้เปรียบ เพราะแรงงานจีนยังมีต้นทุนต่ำกว่าหลายเท่า ในขณะเดียวกัน จีนเร่งพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตของตนเอง เพื่อไม่ต้องพึ่งซอฟต์แวร์จากอเมริกา นี่คือการแข่งกันอีกมิติหนึ่ง ใครจะสร้างระบบเศรษฐกิจที่ใช้แรงงานน้อยกว่า แต่สร้างผลผลิตได้มากกว่า ยุโรปเองก็ไม่ได้อยู่เฉย เยอรมนีและฝรั่งเศสเริ่มออกนโยบายอุตสาหกรรมสีเขียวเพื่อจ้างงานหน่อยในภาคพลังงานสะอาด แต่ปัญหาของยุโรปคือค่าแรงสูง เกินกว่าที่จะดึงดูดการผลิตระดับโลกกลับมาได้จริงๆ ดังนั้นสงครามแรงงานในศตวรรษที่ 21 ไม่ได้วัดกันที่จำนวนคนทำงาน แต่ที่คุณค่าของแรงงานที่แต่ละประเทศสามารถรักษาเอาไว้ได้ อเมริกาอาจยังครองตำแหน่งประเทศเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลก แต่หากแรงงานขาดศรัทธาในระบบของตัวเอง ประเทศนี้อาจยิ่งใหญ่เพียงบนกระดาษ แต่ไร้ความแข็งแรงในชีวิตจริงของผู้คน คุณผู้ฟังครับ เมื่ออเมริกาเริ่มมีรอยร้าวในตลาดแรงงาน ผลกระทบย่อมกระจายสู่เอเชีย บริษัทอเมริกันที่เคยจ้างแรงงานนอกประเทศ อาจเร่งปรับโครงสร้าง ลดสัญญาระยะยาวและย้ายฐานการผลิตเพื่อหลบต้นทุนสำหรับไทยผลกระทบชัดเจนใน2ด้าน 1. ภาคการส่งออก โดยเฉพาะสินค้ากลุ่มเทคโนโลยีและยานยนต์ที่พึ่งพาตลาดอเมริกา จะต้องเผชิญคำสั่งซื้อลดลง 2. การลงทุนโดยตรงจากบริษัทอเมริกันชะลอตัว เนื่องจากความไม่แน่นอนของตลาดแรงงานในประเทศแม่ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ประเทศอย่างเวียดนามและอินโดนีเซียอาจได้ประโยชน์ระยะสั้น เพราะมีแรงงานต้นทุนต่ำกว่า อาเซียนจึงเริ่มถูกมองเป็นโรงงานสำรองของโลก แต่คำถามคือ มันคือโอกาสหรือกับดัก หากแรงงานในภูมิภาคยังไม่ได้รับการพัฒนาในทักษะขั้นสูง การย้ายฐานผลิตอาจสร้างงานได้เพียงระยะสั้น แต่ไม่อาจสร้างมูลค่าในระยะยาว ประเทศไทยเองจึงต้องมองเกมนี้ให้ขาด ไม่ใช่แค่รอรับการลงทุนจากมหาอำนาจ แต่ต้องเตรียมแรงงานไทยให้พร้อมกับโลกที่เทคโนโลยีมาแทนคนมากขึ้นทุกวัน มหาวิทยาลัยไทยหลายแห่งเริ่มปรับหลักสูตรด้านเทคโนโลยีและระบบอัตโนมัติ แต่คำถามคือ เรากำลังวิ่งทันโลก หรือเพียงแค่วิ่งตาม สุดท้ายแล้ว ตลาดแรงงานสหรัฐที่ยังคงถูกอ้างว่าแข็งแกร่ง อาจไม่ต่างจากตึกสูงที่มีรอยร้าวลึกอยู่ภายใน มันยังยืนได้ แต่ไม่มีใครรู้ว่าวันใดจะเริ่มทรุด แรงงานอเมริกันจำนวนมากกำลังเผชิญชีวิตที่ไม่แน่นอน คนรุ่นใหม่ไม่มั่นใจในอนาคต ผู้สูงอายุยังต้องทำงานต่อเพื่อชำระหนี้ และระบบที่เคยภาคภูมิใจในคำว่า American Dream อาจกลายเป็นเพียงภาพจำในอดีต คำถามคือ เมื่อแรงงานในประเทศมหาอำนาจเริ่มอ่อนแรง โลกทั้งใบที่พึ่งพากำลังซื้อจากพวกเขาจะไปต่ออย่างไร แต่สำหรับไทย เราจะยืนอยู่ตรงไหน หากแรงงานของเรากำลังเผชิญชะตาไม่ต่างจากพวกเขา นี่คือบทที่ 3 ของสงครามเศรษฐกิจทรัมป์ และเรื่องนี้ยังไม่จบ ตอนต่อไปเราจะไปถึงจุดตัดที่สำคัญที่สุดของโลก เมื่อสหรัฐยืนอยู่บนทางแยกวิกฤต ระหว่างฟื้นตัว หรือถังแตก คุณผู้ฟังครับ ตลอด 3 ตอนที่ผ่านมา เราได้เห็นภาพของอเมริกาในยุคทรัมป์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรุนแรง จากสงครามการค้าที่เริ่มด้วยกำแพงภาษี ต่อด้วยหนี้ครัวเรือนที่พุ่งทะลุเพดาน และตลาดแรงงานที่เต็มไปด้วยรอยร้าว แต่ทั้งหมดนี้กำลังนำพาประเทศที่เคยยิ่งใหญ่ มายืนอยู่บนจุดตัดแห่งชะตาของตัวเอง นี่คือเวลาที่อเมริกาต้องเลือกทาง จะเร่งเครื่องต่อในเส้นทางของหนี้และการขยายตัวเทียม หรือจะชะลอเพื่อยอมรับความจริงอันโหดร้ายว่า โลกใบนี้ไม่ได้หมุนรอบดอลลาร์อีกต่อไป เพราะในขณะที่กราฟเศรษฐกิจของสหรัฐกำลังแกว่งไปมาอย่างไร้ทิศทาง เสียงของนักวิเคราะห์ทั่วโลกกำลังเริ่มพูดคำเดียวกันว่า นี่อาจเป็นการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดในรอบศตวรรษ คุณผู้ฟังครับ สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญภาวะที่เรียกว่า Perfect Storm พายุสมบูรณ์แบบทางเศรษฐกิจ เมื่อปัจจัยหลายด้านปะทะกันในเวลาเดียวกัน เงินเฟ้อที่ยังสูงหนี้รัฐบาลที่แตะ 35 ล้านล้านดอลลาร์ และวิกฤตศรัทธาในระบบการเงินโลกที่เคยเชื่อมั่นในดอลลาร์มาตลอด 80 ปี ภาวะการชัตดาวน์รัฐบาลกลางที่ยืดเยื้อในช่วงต้นปี 2025 ส่งผลให้ภาคบริการสาธารณะหยุดชะงัก หน่วยงานรัฐต้องเลิกจ้างพนักงานชั่วคราวหลายหมื่นคน ตลาดการเงินผันผวนหนักที่สุดนับตั้งแต่วิกฤตซับไพรม์ปี 2008 ในขณะเดียวกัน การตัดลดงบประมาณกลาโหม และโครงการช่วยเหลือในต่างประเทศ ได้ส่งสัญญาณให้พันธมิตรทั่วโลกเริ่มตั้งคำถามว่า อเมริกายังสามารถเป็นผู้นำโลกได้จริงหรือไม่ รายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศระบุว่า ขณะที่อเมริกากำลังจมอยู่ในปัญหาภายใน จีนและรัสเซียกลับเร่งขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมืองในภูมิภาคยูเรเชีย ยุโรปเริ่มถอยห่างจากวอชิงตัน และหันกลับไปพึ่งพาความร่วมมือในภูมิภาคของตนเองมากขึ้น โลกที่เคยมีศูนย์กลางเดียวกำลังแตกตัวเป็นหลายขั้วอย่างชัดเจน นี่คือภาพมหภาพของโลกในปี 2025 ที่ไม่ได้หมุนรอบอเมริกาอีกต่อไป และนั่นคือสิ่งที่ทรัมป์ต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในยุคของทรัมป์ที่กลับมานั่งทำเนียบขาวอีกครั้ง สหรัฐพยายามใช้นโยบายภายในเพื่อเสริมนโยบายภายนอก เขาลดงบประมาณต่างประเทศเพื่อหันมาฟื้นเศรษฐกิจในบ้าน แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับทำให้ประเทศพันธมิตรหลายแห่งรู้สึกถูกทอดทิ้ง จีนใช้โอกาสนั้นขยายการลงทุนในภูมิภาคเอเชีย แอฟริกา และตะวันออกกลาง ผ่านโครงการ1แถบ1เส้นทางที่ให้เงินกู้ดอกต่ำในขณะที่อเมริกาใช้ดอกเบี้ยสูง รัสเซียเร่งกระชับความร่วมมือด้านพลังงานกับอิหร่านและซาอุดิอาระเบีย ขณะที่ยุโรปเองหันไปพึ่งพาตลาดจีนแทนตลาดสหรัฐ สหรัฐพยายามตอบโต้ด้วยนโยบาย America First การเพิ่มภาษีนำเข้า การจำกัดการลงทุนจากต่างชาติ และการใช้ค่าเงินดอลลาร์เป็นอาวุธทางเศรษฐกิจ แต่เครื่องมือเหล่านั้นเริ่มหมดอายุ เพราะโลกวันนี้มีสกุลเงินสำรองใหม่เกิดขึ้น ทั้งหยวนดิจิทัล และการค้าข้ามประเทศที่ไม่ต้องใช้ดอลลาร์ นี่ไม่ใช่แค่สงครามการค้า แต่มันคือสงครามศรัทธาทางการเงิน ที่อเมริกากำลังพยายามรักษาอำนาจในระบบที่ตนเองสร้างขึ้น แต่กำลังถูกโลกปฏิเสธอย่างช้าๆ คุณผู้ฟังครับ นักเศรษฐศาสตร์ชื่อดัง มาร์คแซนดี้แห่งมูดดี้สระบุว่า1 ใน 3ของเศรษฐกิจสหรัฐอยู่ในภาวะถดถอยแล้ว และอีก2 ใน 3กำลังเดินเข้าสู่ขอบเหว แม้รัฐบาลจะลดดอกเบี้ยเพื่อพยุงสถานการณ์ แต่เมื่อประชาชนไม่มีความเชื่อมั่น การลดดอกเบี้ยก็ไม่อาจปลุกการบริโภคให้ฟื้นขึ้นมาได้ อเมริกากำลังติดอยู่ในกับดักที่ตนเองขุดไว้ หนี้สูง เศรษฐกิจชะลอ และระบบการเมืองที่แบ่งขั้วสุดขั้ว คุณผู้ฟังครับ เมื่ออเมริกาหยุดชะงัก โลกก็สะเทือน และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราเริ่มสัมผัสได้ถึงแรงสั่นนั้นอย่างชัดเจน ตลาดการส่งออกไทยไปยังสหรัฐหดตัวต่อเนื่อง โดยเฉพาะกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ยานยนต์ และสินค้าอุปโภคบริโภค ในขณะเดียวกัน การลงทุนโดยตรงจากสหรัฐในไทยก็ลดลง เพราะบริษัทแม่ในอเมริกาต้องลดค่าใช้จ่ายเพื่อเอาตัวรอด ค่าเงินบาทผันผวนจากกระแสเงินทุนที่ไหลกลับเข้าสหรัฐ ในขณะที่ตลาดหุ้นทั่วเอเชียปรับตัวลดลงตามแรงกดดันของดอลลาร์ อาเซียนจึงต้องเริ่มมองหาความร่วมมือรูปแบบใหม่ที่ไม่ขึ้นอยู่กับมหาอำนาจเดียวอีกต่อไป อินโดนีเซียเร่งพัฒนาเขตอุตสาหกรรมที่ใช้เงินทุนจากจีน มาเลเซียหันไปร่วมมือกับซาอุดีอาระเบียในด้านพลังงาน เวียดนามกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทั้งจีนและสหรัฐแข่งกันลงทุน ส่วนไทยยังคงอยู่ในจุดชั่งใจว่าจะรักษาสมดุลทางเศรษฐกิจอย่างไร ท่ามกลางการเปลี่ยนขั้วของโลก ประเทศไทยในฐานะศูนย์กลางโลจิสติกส์ของภูมิภาคจำเป็นต้องเลือกเส้นทางที่มั่นคง ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อผลประโยชน์ทางการค้าเท่านั้น แต่เพื่อความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ในระยะยาว เพราะในวันที่อเมริกาไม่ใช่หลักประกันของเสถียรภาพโลกอีกต่อไป อาเซียนต้องพึ่งพาความร่วมมือของกันและกัน มากกว่าการรอคำสัญญาจากมหาอำนาจ คุณผู้ฟังครับ นี่คือทางแยกที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจสมัยใหม่ อเมริกากำลังเดินอยู่ระหว่างสองขั้ว ถังแตกหรือฟื้นตัว การตัดสินใจของผู้นำในวันนี้จะไม่เพียงกำหนดอนาคตของประเทศตนเอง แต่จะกำหนดทิศทางของเศรษฐกิจโลกในทศวรรษหน้า คำถามคือ เมื่ออเมริกาต้องเลือกระหว่างอำนาจกับความยั่งยืน พวกเขาจะเลือกทางไหน และเมื่อโลกกำลังปรับสมดุลใหม่ ไทยกับอาเซียนจะสามารถรักษาจุดยืนของตัวเองได้หรือไม่ นี่คือจุดปิดฉากของสงครามเศรษฐกิจทรัมป์ แต่สำหรับโลกใบนี้ มันอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของระเบียบโลกใหม่ที่ไม่มีใครเป็นศูนย์กลางอีกต่อไป เพราะเกมเศรษฐกิจไม่ได้จบลงที่การถังแตกของอเมริกา แต่อาจเพิ่งเริ่มต้นในวันที่โลกทั้งใบหันหลังให้ดอลลาร์